สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหน่องลา เป็นนักเรียนโรงเรียนตกพรมวิทยาคารค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการพงษ์พันธ์เจริญผลค่ะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนค่ะ ค่ะ หนูมีคำถามที่จะถามท่านผอค่ะ ท่านผอมีแนวคิดที่จะนำความรู้ ที่ได้จากแหล่งเรียนรู้ในชุมชนไปประยุกต์ใช้กับโรงเรียนอย่างไรคะ
ก็ ในส่วนของการนำแหล่งเรียนรู้จากโครงการพัฒนาป่าชุมชนบ้านอ่างเอ็ด มูลนิธิชัยพัฒนาแห่งนี้ไปบูรณาการในการจัดการเรียนรู้กับโรงเรียนตกพรมวิทยาคาร ก็โดยการนำเข้าสู่การจัดการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้กับ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ก็โดยการบูรณาการ การ ทำอาหารซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา ก็เป็นองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับ โภชนาการ ซึ่งเราจะเรียนรู้จากการที่ อาหารแต่ละชนิดพืชแต่ละชนิดนั้นมีคุณค่าทางอาหารอย่างไร กลุ่มการเรียนรู้ศิลปะ เช่น การประยุกต์ใช้วัสดุจากธรรมชาติที่เหลือใช้แล้ว เพื่อนำไปสู่การ ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่เป็นทั้งงานศิลปะและของใช้ ประกอบการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยการ ศึกษาสภาพ แวดล้อมทางชีวภาพในพื้นที่โครงการ แห่งนี้ โดยการ ใช้หลักและวิธีการของการ สื่อสาร การนำเสนอการสร้าง บทความและนำเสนอตลอดจนการ ใช้สำนวนภาษาของ กิจกรรมหรือว่าพื้นที่ให้สอดคล้องกับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ก็โดยนำองค์ความรู้จาก ทรัพยากรที่มีอยู่ไป บูรณาการศึกษากับ ข้อเท็จจริงในชีวิตประจำวัน เช่น ป่าไม้ มีคุณประโยชน์อย่างไร พืชเศรษฐกิจ ส่งผลต่อ สภาพ เศรษฐกิจของสังคมพื้นที่ของตำบลตกพรมอย่างไร แหล่งเรียนรู้โครงการ พัฒนาป่าชุมชนบ้านนางเอ็ดแห่งนี้ จะเป็นการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ของป่าชุมชนแห่งนี้ สู่การเรียนรู้ แบบ Active Learning ซึ่งจะ เป็นการบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระที่ได้กล่าวไปแล้ว
ขอขอบคุณท่านผอค่ะ
วันนี้เรามากันที่โครงการ พัฒนาป่าชุมชนบ้านอ่างเอ็ดมูลนิธิชัยพัฒนาตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เพื่อถอดบทเรียนจากแหล่งเรียนรู้เป็นห้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อ พัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน โดยการลงมือปฏิบัติจริง จะมีกี่ฐาน เรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในแหล่งชุมชนของเรามีสมุนไพรอะไรบ้างค่ะ
มันเล่นหมดเลยเว้ยกลางฟาวอ่ะคุณเอาหมดเลย
เริ่มที่ต้นแรกนะคะ อันนี้เรียกว่าต้นขุนนาง ใบขุนนางนะคะ สมัยก่อนเนี่ย ใบชนิดนี้จะใช้กันเฉพาะในวัง นางสนมนางกำนันเพราะจะใช้อบตัวทำให้มีกลิ่นตัวหอม ตัวนี้ถ้าเกิดเราไปทำสบู่นะคะกลิ่นตัวเราก็จะหอมนะคะ ลองดมดู อันนี้ลองฉีกใบดมดูเลยค่ะ มีกลิ่นหอมค่ะ เราจะใช้ประโยชน์คือส่วนผลเอามาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เราจะหยอดในน้ำแข็งใสให้มีกลิ่นหอมโนแมวค่ะ หรือตอนนี้เขาก็จะใส่ในเบเกอรี่หรือ เหยื่อตกปลา แต่ว่าคนที่เนี่ยคือคนชองเมื่อก่อนเขาใช้ใบเนี้ยมุงแทนหน้าคานะทำหลังคาคั่วมาทำอะไรทำไข่พะโล้อ่ะแท่งไม้อันนั้นคือต้นนี้นะคะอบเชยต้น
ทำก๋วยเตี๋ยวครับ
ใช่ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้อบเชยเทศเพราะอบเชยไทยจะมีรสฝาดพุ่มแต่เกิดมีต้นไม้อยู่ใกล้ปุ๊บมันจะเลื้อยทันทีเราเรียกว่าไม้รอเลื้อยเวลาหน้าฝนเขาจะมีฝนเป็นแบบนี้หล่นลงมาแค่น้ำจากเท้าอะค่ะฮ่องกงฟูดเราจะไปลนไฟแล้วก็คันตรงไหนก็ไปทาตรงนั้นเลยเรียกว่าต้นคนทาหรือคันทาคันเมื่อไหร่ก็ทา
ก็มาแก้คันให้หมดเลยนะ
และนี่ก็คือหนึ่งในวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำในวันนี้นะคะ นี่คือต้นชะมวงค่ะ
วิชาอาหารเนาะและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นวันนี้นะครับ เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับพี่ตุ้มของเราเนาะแล้วก็พี่กิ๊กนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับเมนูอาหารนะครับ ที่ขึ้นชื่อเนาะแล้วก็ได้ยินมาว่าเป็นรายการเมนูที่เกี่ยวกับการแข่งขันเนาะเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานี่แหละนะงั้นก็ขอเรียนเชิญวิทยากรนะครับ แนะนำอาหารวันนี้แล้วก็ส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำครับเชิญพี่ตุ้มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาหารที่ทำวันนี้นะคะมี2เมนู เมนูแรกคือยำเก้าเซียน ยำเก้าเซียนนี่ก็คือตอนแข่งขันเชฟป่านะคะ ก็ ประชาชนจากหมู่ 8 บ้านวันทองค่ะ ที่เข้ามาทำการแข่งขัน โดยใช้วัตถุดิบหลักจากป่านะคะ ได้รางวัลที่ 1 คือยำก้าวเซียน ส่วนประกอบก็จะมีผักกูด ใบเสม็ด ดอกกล้วย ผักหวานป่านะคะ ว่านม่วงหรือขมิ้นขาวค่ะ ถั่วตัด ไข่ไก่ สำรอง ผักกระสังนะคะ ดอกสโหนค่ะ นะคะ ส่วนเมนูที่ 2 ก็เป็นโครงการประกวด เชฟป่ารุ่นจิ๋วนะคะ โรงเรียนที่ได้ที่ 1 ก็คือโรงเรียนศรีรัตน์ราชนุเคราะห์ค่ะ โดยเมนูที่ ชนะเลิศนะคะ ได้แก่น้ำพริกหมูชมวงค่ะ พระเอกก็คือใบชมวง หมูบดนะคะพริกแห้งข่าตะไคร้ กะปิย่างนะคะ หัวหอมแดงกระเทียมค่ะ
ครับวันนี้เสนอเมนูยำก้าวเซียนครับ วัตถุดิบก็จะมีครับไข่ไก่ต้ม7 นาที ส่วนผักนะครับก็จะมี ดอกสโหนหัวปลี มะนาวมะปรีด ครับ
ค่ะ วิทยากรคะหนูอยากทราบว่าเมนูที่ทำนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
เมนูชื่อน้ำพริกหมูชมวงค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะเป็นใบชมวงค่ะ นำใบชมวงนะคะ เด็ดใบอ่อนๆ มาลวกด้วยน้ำร้อน เสร็จแล้วมาซอยฝอยๆนะคะ ล้างน้ำเย็นพักไว้ หมูบดลวกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ก็เครื่องปรุงน้ำพริกก็จะมีพริกแห้งกระเทียม ข่าตะไคร้นะคะกะปิเนี่ยห่อใบตองย่างไฟ เสร็จแล้วเอาพริกแห้งข่าตะไคร้ หัวหอมนะคะ คั่ว ให้มีกลิ่นหอมแล้วนำมาตำค่ะตำเครื่องแกงทั้งหมดนะคะแล้วก็ใส่ใบชะมวงซอยและหมูสับเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วตำส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมด ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วก็น้ำพริกลงไปผัดให้หอมค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็กินกับเครื่องเคียงก็จะมีใบเสม็ดค่ะ ที่ลดไขมันในเส้นเลือด แตงกวา ผักกูด ขมิ้นขาวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่านม่วงนะคะ อันนี้ก็จะจิ้มกับน้ำพริกหมูชมวงอร่อยค่ะ
ค่ะ นอกจากป่าไม้ที่นี่ยังมีแหล่งเรียนรู้อะไรอีกบ้างคะ
ก็มีโรงปุ๋ยหมักเติมอากาศค่ะ ที่ชาวบ้านนักเรียนเกษตรกรเนี่ยสามารถเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมักเติมอากาศได้ เพราะว่าการทำปุ๋ยหมักเติมอากาศเนี่ยจะสร้างเชื้อราดี เวลาเราไปใส่ต้นไม้แล้วทุเรียนจะไม่เกิดโรคง่ายอะค่ะ
ค่ะ หนูอยากทราบว่าบริเวณตรงนี้คือแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็คือเรือนเพาะชำค่ะ เวลาเราเดินป่านะคะ เราจะเดินป่าทุกอาทิตย์ ดูว่าต้นไม้ออกดอกออกผลเมื่อไหร่ พอออกผลแล้วเราก็จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ไปเก็บเม็ดไม้อะค่ะ เพื่อเพาะกล้าแจกจ่ายให้ชาวบ้านอีกทีนึงค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือเสม็ดค่ะ ต้นเสม็ด ชาวบ้านก็สามารถมาขอไปปลูกได้นะคะ ก็สามารถบริโภคใบได้ค่ะ แล้วก็จะเป็น หมักโดยใช้ขี้ไก่แกลบนะคะ
เนี่ยเอาไว้ใส่
ใต้โรงปุ๋ยเนี่ยเราจะมีร่องเวลาเราใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบไปแล้วเราก็เติมลมเข้ามาโดยใช้ไดโวเสร็จแล้วเราลดน้ำ1 เดือนกับกองปุ๋ย แล้วก็หมักไว้ 3 เดือน จนเกิดเชื้อราสีขาวๆอย่างนั้นนะคะเรียกว่าเชื้อราดีนะ แบบนี้เวลาเราไปใส่พืชแล้วพืชจะงามแล้วก็ไม่มีโรคค่ะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนตกพรมวิทยาคาร ขอขอบคุณวิทยากรที่ให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ